เราจะโตด้วย เอ เอ็ม ซี แต่อนาคตเราจะมีสองขา คือทางด้านการเงินและด้านมีเดีย สามปีนี้เนี่ยเราก็ว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปขยายธุรกิจ นะครับ
อืม
แต่ไม่ใช่หมายว่าเราไม่ dividend แต่เพิ่มทุน Right Offering เพื่อทำ dilution ให้ผู้ถือหุ้นมี dilution เนี่ยเราไม่ทำแน่นอน
ตกลงแล้วแผน ในการสร้างความเข้มแข็งและเติบโตของตงฮั้ว เอาไม่ต้องนานมากนะครับ ปีนี้ไม่ถามแล้วล่ะ เพราะว่าอีกเหลืออีกสองเดือนใช่ไหม เอาสักเดี๋ยวนะ ปีหน้าปีนู้นกันแล้วกัน
ครับ
ปี ปีหกห้ากับปีหกหกอ่ะ นะครับ สองปีต่อเนื่องจากปีนี้ไปเนี่ย แผนในการสร้างความเข้มแข็งและเติบโตที่คุณสมนึกและลูกชาย ซึ่งเป็นเจเนเรชันที่สองและสามของตระกูลเนี้ยจะนำพาบริษัทไปเนี่ย ภาพและแผนจะเป็นยังไงครับคุณสมนึกครับ
ครับ ขออนุญาตเลยนะครับว่า ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า สาม ปีเนี่ยนะ สาม ปีเนี่ยนะครับ กำไรการเติบโตของตงฮั้ว โฮลดิ้ง มาจากธุรกิจทางด้านการเงิน นะครับ มาโดยเน้นที่ เอ เอ็ม ซี นะครับ เราเห็นโอกาสอันนี้ นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย คือธุรกิจเทคโนโลยีมันต้องให้เวลา แล้วก็อาจจะมีการขาดทุน นะครับ แต่เราคิดว่าพอปีที่สี่ ปีที่ห้า เทคโนโลยีจะเริ่มกลับเข้ามา เพราะงั้นในปีแรกๆเทคโนโลยีไม่ได้ทำเงิน เราจะโตด้วย เอ เอ็ม ซี แต่อนาคตเราจะมีสองขา คือทางด้านการเงินและด้านมีเดีย นะครับ สรุปง่ายๆคือไม่ไม่ใช่มีเดีย media and technology นะครับ ครับ
เราจะมีโอกาสเห็นตงฮั้วเนี่ยกลายเป็นฟินเทค
ผมไม่ใช่ฟิน
เป็นหลัก
ไม่ใช่ฟินเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะเป็นยังไง
เรา นะครับ เราจะโต เป็น คือ คือถ้าอันนี้ยังพูดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราไม่ใช่ฟินเทคร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
เราเป็น tech company
Tech Company ไม่ใช่ฟิน
นะ tech company
เพราะฟินมันมันเจาะจงเกินไปใช่ไหมเป็น
ใช่
Tech Company โอเค
เราเป็น tech company นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เฉพาะตงฮั้วมีเดียแลบจะเป็น media tech company ตงฮั้วมีเดียแลบเนี่ยจะเป็นที่เราประกาศเปลี่ยน rebrand เราเป็น media tech company นะครับ เราได้ได้พูดไปด้วยว่าเราจะใช้ crypto economic มาใช้
Crypto Economic
มาใช้เรื่อง มาใช้เรื่อง fake news เราจะเน้นการมีส่วนร่วม นะครับเราจะเป็นหลายอย่างครับจะเห็นเรื่อง media เราก็จะเปลี่ยน นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น voice platform ก็มีคิดกันอยู่มีอะไรหลายอย่าง นะครับแต่ตอนนี้ขอขอขอค่อยๆค่อยๆพัฒนาแล้วกันแต่อันนี้จะเป็นการพัฒนาในสามปีอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าว่าโตกำไรมาจากไหนตรงว่ากำไรจะมาจากไหนผมบอกมาจาก
ครับ เดี๋ยว ครับ
เอ เอ็ม ซี เป็นหลัก ในสามปีข้างหน้า
ครับ นะ เดี๋ยวเอาไว้ให้
ครับ
ให้แจ้งตลาดก่อน แล้วค่อยคุยกัน
ครับครับ
นะ จะปลอดภัย
ครับแต่ที่แต่ที่พูดไปแล้ว
นะครับ
crypto economic อันนี้ผมแจ้งไปแล้วนะครับตรงพวกมีเดียแลบเนี่ยเรา rebrand ไปแล้วนะครับเราได้แจ้งตลาด
ครับ
rebrand ไปแล้วนะครับครับ
ครับ จริงไหมครับ คุณสมนึก คุณอานกร ซึ่งเป็นลูกชายคุณสมนึก ซึ่งเก่งมากเนี่ย มี connection กับผู้ก่อตั้ง เหรียญ Ethereum ด้วย
ก็ก็ที่ที่เรียนไปไงครับเขาไปเขา เอ่อตอนที่เขาอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ย นะครับว่านซิ่งเนี่ยบริษัทลงทุนแล้วก็มีทางลองฮาสนะครับแล้วก็มิสเตอร์เกวินวูด
ครับ
มิสเตอร์เกวินวูดเนี่ยก็คือ co-founder ของ Ethereum แล้วก็เป็น
ครับ
ซี ที โอ ของ Ethereum นะครับแล้วก็ออกจาก
อืม
Ethereum เพราะเห็นว่า Ethereum มันอย่างที่ผมพูดอะทุกอย่างมันอยู่ที่อันเดียวมันใหญ่เกินไป ก็เลยมาสร้าง
ครับ
Polkadot
อืม
กับ Kasuma Polkadot นี่ก็เรียกว่าจะเป็น
ครับ
chain สำหรับเชื่อมต่อบล็อกเชนอีกทีไม่ใช่บล็อกเชน decentralized platform อีกที
ครับ อืม
เพราะงั้นก็เคยเขียนเขาเป็น brand ambassador ของ Polkadot
ครับ
นะครับลูกชายเป็นแบรนด์แล้วเขาก็ก็เคยรู้จักกันนะครับ
โอเค นะ เดี๋ยวเราจะ
ครับ
จะจับตาดูกันต่อไป ทีนี้ครับ
ครับ
คุณสมนึกครับ นะ คุณวรรณาสงสัยว่าแล้วตงฮั้วเนี่ย โอเค ก็วางเป้า ฟังดูแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตงฮั้วเนี่ยวาง position ตัวเองไว้เป็น growth stock ใช่ไหม ไม่ใช่เป็น dividend stock ใช่ไหมครับ คุณสมนึก
เขาว่าเป็นผมว่าเขาเรียกอะไร return ป่ะฮะเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อกลับมา จากที่ไม่มีอะไรกลับมาเป็น growth stock อ่ะก็คงจะอย่างนั้นนะครับแล้วทั้ง return ทั้ง growth stock อะครับ
ทั้ง return ทั้ง growth stock
turn around turn around ทั้ง turn around
turn around อ่า turn around
อ่า เป็น growth stock ใช่
เป็น turn around and growth stock แสดงว่าไม่เน้นปันผลใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า เรายังไม่เน้นปันผลแต่เราต้องหา solution ที่ให้ stakeholder
อืม
happy
แล้วมีนโยบายจ่ายเงินปันผลยังไงบ้างครับ ปัจจุบัน
นโยบายจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ profit แต่ว่าสามปีนี้เนี่ยนะครับ
ไม่น่าจะได้
ว่า สามปีนี้เนี่ยเราก็ว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปขยายธุรกิจ นะครับ
อืม
แต่ไม่ใช่หมายว่าเราไม่ dividend แต่ว่าสามปีนี้คงไม่แต่ในใจก็ต้องมีทำอะไรไม่เน้น
ครับ ไม่เน้น
dividend แต่ต้องเน้นให้ผู้ถือหุ้น happy
อืม
อย่าง Apple หุ้น Apple นะครับไม่มี dividend Apple ไม่ไม่ปันผลเลยนะครับ ไม่เคยปันผลเลยนะครับ Apple
อืม
แต่ผู้ถือหุ้นเขา happy เพราะอาจจะเป็นราคาหุ้นที่ดีนะครับ เพราะผลการดำเนินงานที่ดีนะครับ
ครับ
หรือเอ่อมี warrant มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไป
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมกินเงินเดือนห้าหมื่นบาทนะทำไมห้าหมื่นบาท เพราะผมว่าถ้ากำไรอยู่ที่บริษัทเพิ่มอีกแสนหนึ่งเนี่ยมูลค่าผมเพิ่มอีกมากกว่าที่ผมได้
อืม
นึกออกไหมครับ นึกออกไหมครับ
ครับ
ผมกินเงินเดือนห้าหมื่นบาท ลูกชายผมที่บอก Ethereum เนี่ยมานั่งเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ กินเงินเดือนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
แต่แต่
ซึ่ง
แต่ปันผลปีละ ห้าล้าน
ไม่มี <laughs> ไม่มีผลซึ่งเขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะเงินเดือนเขาสี่แสนนะครับ
อืม
เด็กอายุยี่สิบห้านะครับ
ครับ
แต่ผมก็บอกเฮ้ย
แต่
มามาเถอะ มาเมืองไทยบ้าง ผมอยากให้เมืองไทยมีอะไรที่ที่เป็นของประเทศไทย
แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทเติบโตตามเป้าที่คุณสมนึกว่าไว้ คุณสมนึกก็จะมีความมั่งคั่งเพิ่มมากไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเท่าใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องวันนี้ผมไม่นิดเนี่ย
เออ
ผมไม่ได้นิดเงินไง ถูกต้อง อันนี้
นะ
อันนี้ชัดเลยครับ
คุณอติรัตน์ถามว่าที่คุยมาเนี่ยอยากฟังชัดๆว่าตงฮั้วมีแผนเพิ่มทุนไหมครับ
ไม่มีครับ
ชัดไหมครับ
ไม่มีแผน อาร์ โอ เดี๋ยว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 จะตอบพิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีแผน อาร์ โอ แน่นอน
อืม
นะครับ แต่เพิ่มทุนไหมอาจจะมี strategic partner เข้ามา
อืม
อันนั้นไม่รู้ในอนาคต อันนี้ผมไม่กล้าตอบ แต่ตอนนี้ไม่มีแผนเพิ่มทุนนะครับ
โอเค อืม
จะไปรู้อะไรอ่ะ สมมุติ สมมุติแพลตฟอร์มผมดีขึ้นมา Alphabet อยากเข้ามาเนี่ย
อืม
อะไรที่อยากเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นผลประโยชน์กับผู้ถือหุ้นเนี่ย
อืม
อาจจะเป็น พี พี ได้ไหมอะไรเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ผมถึงบอกแต่เพิ่มทุน Right Offering เพื่อทำ dilution ให้ผู้ถือหุ้นมี dilution เนี่ยเราไม่ทำแน่นอน
ครับ เอาละครับ ท้ายสุดครับ ในฐานะที่ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะเป็นหุ้น Turn Around and Growth Stock นะครับ
ครับ
นะ จะฝากอะไรถึงผู้ถือหุ้น จะฝากอะไรถึงผู้ลงทุน หนึ่ง ไม่เกิน สอง นาทีสุดท้าย เชิญครับ คุณสมนึกครับ
ก็ตั้งนักลงทุนที่สนใจตงฮั้วนะครับ ก็ผมขอเรียนอย่างนี้ว่า เราตงฮั้วเนี่ยจะต้องเป็นสัตว์ที่เติบโตอย่างมั่นคงนะครับเราทำอะไรเราคิด ด้วยความรอบคอบ ไม่ใช่คิดด้านบวกอย่างเดียวถ้าคุยกับผมผมมีแผนหนึ่งมีแผนสองของผมตลอด นะครับแล้วก็ต้องเป็นบริษัทที่เรามาหกสิบเอ็ดปีครับต้องถึงร้อยปี และอีกอันหนึ่งที่เราคิดอยู่เสมอก็คือ stakeholder นะครับต้องได้ผลประโยชน์ นะครับ
อืม
ไม่เพิ่มทุนไม่เพิ่มทุนแน่นอนเพราะเรารู้ว่าเพิ่มทุนตอนนี้ stakeholder ผู้ถือหุ้นเดือดร้อนเราไม่ทำแน่นอน นะครับ
อืม สองกูรูสู่ความมั่งคั่ง Value Investing ในยุค Disruption งานจะมีสดวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สนใจครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ